สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 4 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยนี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ พิเศษพิเศษนะครับออก5 โมงเย็นนะออก5 โมงเย็นของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ กดส่งสติกเกอร์ไปให้อาจารย์ก็ได้เดี๋ยวจะตอบกลับทุกอันทุกอันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับก็มาชมกันได้เลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 นะครับ 1 2 3 นะเน้นที่ 2 กับ 3 นะครับเน้นที่ 3 นะครับ 1 6 2 7 3 8 นะครับตัววินนะส่วนตัวเจาะก็ 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2 ส่วน 1 คือตัวรองตัวกันนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบค่อยจัดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับตามนี้นะครับ เด่น 1 2 3 ขอเลือกที่ 2 กับ 3 นะครับเน้นที่รูดกับวิ่งเป็นหลักนะครับส่วนชุดวินใครชอบก็จัดไปชุดเจาะใครชอบก็จัดไปนะครับก็จะมี 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 0 3 3 0 นะครับ 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2 นะครับส่วน 1 คือตัวรวยนะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่ 3 นะครับ 3 ครับเป็นหลักนะครับ 3 กับ 2 นะครับส่วน 1 ใครชอบก็จัดไปนะครับสายวินอยู่ตรงนี้นะใครชอบก็จัดไปสายเจาะอยู่ตรงนี้ใครชอบก็จัดไปนะครับฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมา ส่งให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ